เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ตรงนั้นมันก็คือทหารเขมร ที่ออกลูกออกหลานมาเป็นชาวบ้านน่ะ แล้วก็ทำมาหากินกันตรงนั้นร่วมกับคนไทย พอถูกบังคับให้ออกจาก จากพื้นที่ที่ตัวเองเนี่ยก็ลงทุนถูกไหมมาสร้างบ้านเรือน มาอะไรอยู่บนในแผ่นดินไทยเนี่ยพอเป็นเช่นนี้ก็เลยออกโวยวายแล้วก็ประกอบกับ รัฐบาลสมเด็จฮุนเซนก็ต้องการเบี่ยงเบนประเด็นภายในที่ตัวเองก็มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าจบสงครามห้าวันเนี่ย ก็ไปโกหกประชาชนเอาไว้เยอะว่าได้เปรียบประเด็นที่ชาวบ้านเนี่ยเขา เขาสูญเสียที่ดินทำกินนะนะ เพราะว่าเขาก็ไม่นึกว่า มันจะมาจบด้วยเหตุที่ว่าเขาจะต้องถูกไล่ออกเพราะว่าเขาอยู่กันมาหลายชั่วอายุคน จากยี่จากสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็ประมาณ เกือบสองชั่วอายุคนน่ะ คือออกลูกออกหลานมาพวกอพยพที่ที่กลับไป เพราะเป็นพวกมากล่าผู้ดีก็กลับไปอยู่ในเมือง พวกนี้ก็เป็น ชาวบ้านที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนก็เข้ามาอยู่ศูนย์อพยพก็ออกลูกออกหลานมาแล้วก็ มาอยู่บริเวณนี้สรุป คือเราปล่อยปละละเลยมานานจนกระทั่งฝีแตก
กองทัพเขมรสั่งสมุนทหารเปิดสงครามมวลชน แย่งชิงดินแดนที่ตัวเองเคยครอบครองไปกลับคืนมา แท้จริงเป็นของไทยตั้งแต่แรก ที่ไทยเมตตาให้เป็นที่พักพิงหนีไฟสงคราม ยุคสงครามเขมรแดง แต่กลับฮุบไว้เสียเองไม่ยอมกลับประเทศตัวเอง ยึดคืนแดนไทย ด้วยการขวางทหารไทย ขึงรั้วลวดหนามและเข้ามาป่วนทวงคืนแดนไทย ที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้ว แม่ทัพภาคที่หนึ่งผนึกกำลังผู้ว่าราชการจังหวัดลุยเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนชาวไทยในพื้นที่ บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้ว โดยมีแผนในการจัดสร้างรั้วระยะทางประมาณ สิบหก กิโลเมตร บริเวณหลักเขตแดนที่ ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นหลักเขตแดนที่มีการสำรวจและได้ข้อยุติเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับจะมีการสำรวจสิทธิการครอบครองที่ดินในพื้นที่อย่างละเอียด ตลอดจนมีมาตรการดำเนินการตามกฎหมายของไทย ในการประกาศใช้กฎหมายกับชาวกัมพูชาที่บุกรุกพื้นที่ และแจ้งความดำเนินคดีกับราษฎรกัมพูชาที่บุกรุกอธิปไตยไทย แต่ผู้นำเขมรไม่รามือ ยังส่งทหารให้มาหนุนหลังชาวบ้าน พร้อมด้วยท่อนไม้ครบมือ กดดันขับไล่เจ้าหน้าที่ทหารไทยที่ประจำการอยู่บนดินแดนของไทย ณ บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เชื่อได้ว่าทหารไทยเตรียมประสานกับหน่วยควบคุมฝูงชน ให้เข้ามาคุมสถานการณ์อีกในไม่ช้า อาจถึงขั้นเลือดตกยางออก เพราะฝ่ายทหารไทยและฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้วยึดคืนแดนไทยกว่าร้อยไร่ ขับไล่หมู่บ้านเขมรกว่า สองร้อย ครัวเรือน จึงเจ็บแค้น ยิ่งได้ทหารเขมรเข้ามาหนุนหลัง ทำให้มวลชนฮึกเหิมไม่กลัวตาย กองทัพสั่งยึดคืนสองพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่บ้านหนองจานหลักเขตที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด จำนวนประมาณ หกสิบสี่ ไร่ ตั้งหมู่บ้านเขมร หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน เป็นพื้นที่ป่าไม้ หากแข็งขืน โดนสองข้อหาหนักคือ บุกรุกป่า ติดคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี และการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ติดคุก สอง ปี และ สอง พื้นที่บ้านหนองยาแก้ว หลักเขตที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม จำนวน ยี่สิบ ไร่ ตั้งหมู่บ้านเขมร สามสิบห้า ครัวเรือน ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ความผิดไม่ต่างกัน เบ็ดเสร็จติดคุกสูงสุด ยี่สิบ ปี ต่ำสุด สอง ปี แผนรับมือ ทหารไทยไล่ไปตามสเต็ป จากเบาไปหาหนัก เริ่มที่กองทัพภาคที่หนึ่ง เริ่มใช้เครื่องขยายเสียงถล่มแก้วหู เครื่องมือที่ช่วยสลายการชุมนุมในเบื้องต้นถัดไปเป็นการใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือแก๊สน้ำตา แต่หากลุกลามบานปลายมีการปาอิฐหรือใช้ไม้ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ไทย อาจถึงขั้นต้องใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนที่มีไม้กระบองและโล่เข้ามากำราบม็อบคลั่ง
คือมันก็เนื่องจากว่าเราปล่อยปละละเลยมานานมาก ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ จนถึงปัจจุบัน เราปล่อยให้เขมรเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ ล้ำเขตแดน ความจริงแล้วเขมรเนี่ยเขาล้ำมาตั้งแต่ตอนเป็นค่ายผู้อพยพละ แต่พอถึงเวลาพอมันเลิกเป็นค่ายเนี่ย เราก็ไม่ยอมผลักดันออก เขาก็เลยออกลูกออกหลานมาแล้วเขาก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน มันก็ต้องเชื่อแน่ว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้มีอำนาจกับทหารกับอะไรตรงนี้อะไรตรงนั้นแหละ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยมันจึงไม่มีใครไปแตะต้องข้องแวะ ตรงนั้นเลย จนกระทั่งมีสถานการณ์ที่คนไทยเนี่ยไปถูกจับ ที่ตรงนั้นในปีห้าสาม เมื่อถูกจับแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นไงว่าตกลงมันอยู่ดินแดนไทยหรือว่าดินแดนกัมพูชากันแน่ ซึ่ง ทั้งนักการเมืองเรา ในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และก็นายทหารผู้หลักผู้ใหญ่ก็เสียงแตกออกเป็นสองฝ่าย เพราะเหตุว่าไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ ก็เลยตอบมั่วๆซั่วๆออกมาเต็มไปหมด ก็เลยมี บทสัมภาษณ์ของแต่ละคนที่ บางคนก็ให้ความเห็นเป็นคุณต่อกัมพูชาบางคนก็ให้ความเห็นเป็นคุณต่อประเทศไทยแต่ในท้ายที่สุดแต่คนไทยก็ถูกจับไป แล้วเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีปัญหา ทีนี้พอมันมีปัญหาหนักๆเนี่ยก็ตอนที่สงครามห้าวันนี่แหละ ที่คนก็เลยไปตั้งคำถามว่าอะ ทำไมกองทัพภาคที่หนึ่งดูแล้วดูดูเงียบเชียบเลยไม่เห็นรบอะไรกันเลย เพราะว่าในภาคหนึ่งเนี่ยมันมี ด่านหลายด่านที่มีผลประโยชน์โดยเฉพาะด่านปอยเป็ดซึ่งมันมีคาสิโนอยู่หลายที่ แล้วก็มีการค้าชายแดนที่มีทั้งของเถื่อนของหนีภาษีโบราณวัตถุอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย พอมาถึงตอนนี้ในกรณีบ้านหนองจานเนี่ยก็หมายความว่าเมื่อกองทัพภาคที่หนึ่งขยับ เอาป้ายไปปัก ให้ย้ายออกมันก็เลยเริ่มมามีปฏิกิริยา จากชาวบ้านก่อน เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ตรงนั้นมันก็คือทหารเขมร ที่ออกลูกออกหลานมาเป็นชาวบ้านน่ะ แล้วก็ทำมาหากินกันตรงนั้นร่วมกับคนไทย พอถูกบังคับให้ออกจาก จากพื้นที่ที่ตัวเองเนี่ยก็ลงทุนถูกไหมมาสร้างบ้านเรือน มาอะไรอยู่บนในแผ่นดินไทยเนี่ยพอเป็นเช่นนี้ก็เลยออกโวยวายแล้วก็ประกอบกับ รัฐบาลสมเด็จฮุนเซนก็ต้องการเบี่ยงเบนประเด็นภายในที่ตัวเองก็มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าจบสงครามห้าวันเนี่ย ก็ไปโกหกประชาชนเอาไว้เยอะว่าได้เปรียบแต่ความจริงแล้วคือไปเสียเปรียบแล้วก็พื้นที่บางพื้นที่เช่นภูมะเขือ ตามเมืองทมก็ถูกไทยเอาไปร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเกิดกรณีบ้านหนองจาน ฮุนเซนก็เลยเอาประเด็นเนี้ยตั้งขึ้นมาเลยเพื่อจะได้กลบเกลื่อนประเด็นที่ตัวเองทำผิดพลาดไป แล้วก็พยายามเรียกร้องโดยใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ว่า เราละเมิดข้อตกลง ใน เอ็ม โอ ยู เขาห้ามกระทำการใดๆในข้อห้า แต่เราก็ไปละเมิดตอนนี้เขมรก็เลยใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย มาเล่นงานเรา มันก็เลยเกิดสถานการณ์แบบนี้ ส่วนคนอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่านั้นมัน ในตรงเนี้ยมันก็คงเป็นเพียงแค่ ประเด็นที่ชาวบ้านเนี่ยเขา เขาสูญเสียที่ดินทำกินนะนะ เพราะว่าเขาก็ไม่นึกว่า มันจะมาจบด้วยเหตุที่ว่าเขาจะต้องถูกไล่ออกเพราะว่าเขาอยู่กันมาหลายชั่วอายุคน จากยี่จากสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็ประมาณ เกือบสองชั่วอายุคนน่ะ คือออกลูกออกหลานมาพวกอพยพที่ที่กลับไป เพราะเป็นพวกมากลากผู้ดีก็กลับไปอยู่ในเมือง พวกนี้ก็เป็น ชาวบ้านที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนก็เข้ามาอยู่ศูนย์อพยพก็ออกลูกออกหลานมาแล้วก็ มาอยู่บริเวณนี้สรุป คือเราปล่อยปละละเลยมานานจนกระทั่งฝีแตกฝีแตกปุ๊บพอเราเข้ามาจัดการ เราเลยมีปัญหาทันที ทีนี้มันอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะยังไง เจ บี ซี จะยังไงซึ่งตอนนี้ เจ บี ซี ก็หายต่อมเลย คือ เจ บี ซี นี่ตัวดีเลยแหละที่ปล่อยให้ มันเกิด การได้อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาเพราะว่าดันไป เพิ่มไอ้เส้นเขตแดน ของกัมพูชาเข้าไปอีกเส้นหนึ่งเพื่อให้มันเป็นคู่ขนานของเราแล้วก็เดี๋ยวก็ไปหาวิธีการจัดการ ปัญหามันก็เลยหมักหมมกันมานานนะครับ
อาจารย์มองว่าตรงนี้ค่ะเรื่องตรงนี้มันเป็นการวางแผนกันมาก่อนไหมเขมรวางแผนกันมา กันมาเพื่อที่จะลุกฮือในวันนี้ค่ะ
คือจะวางแผนหรือเปล่าอันนี้มันก็อยู่ที่ว่า เออ ผมก็มองประเด็นว่าพอดีเราเอาป้ายไปติดไง พอเอาละเอาป้ายไปติดอ่าสมมติถ้าเป็นเป็นการวางแผนกันเนี่ยมันก็ต้องหมายความว่ากองทัพพระหญิงก็ต้องไปสมรู้ร่วมคิดกับกัมพูชาด้วยสิ ถูกไหม ก็คือไปเข้าข้างเขมรเหรอซึ่งมันก็คงไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้น
หมายถึงว่าทหารเขมรแล้วก็ผู้นำเขมรนะคะทำให้มันเกิดการ
อ๋อเขาร่วมมือกันอยู่แล้วใช่เขาร่วมมือกันมาอยู่แล้วเพราะว่า ชาวบ้านเขมรก็เดือดร้อนไง เขาเข้าไปในชุมชนของเขาไม่ได้ เขาเข้าไปเขาเข้าไป อาศัยในบ้านของเขาที่เคยปลูกเอาไว้ไม่ได้ พอเราบอกว่าให้เขาออกไปซึ่งก็มีชุมชนที่ยังลุกล้ำอยู่ พอเราวางมาตรการแบบนี้ตั้งป้ายแบบนี้ก็เลยเกิดการประท้วงครับ แน่นอนว่าทางการกัมพูชาก็มา สมทบกันเข้าไปเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นของตัวเองหลายเรื่องอยู่แล้วในประเทศ ก็เอาให้ทุกคนมาจับตามองที่ประเด็นที่ ตรงหนองจานนี้เสียเลย
มาร่วมสนับสนุน